และมื้อนี้โอ้และมื้อนี้นะคะ KhunTao จะมาทำส้มตำค่ะ เอาล่ะเริ่มกันเลย จริงๆขี้เกียจมากเลยแต่ว่าอยากของแซ่บนะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปก็คือพริกกับกระเทียมนะคะ ถ้ามีพริกแห้งด้วยนี่จะดีมากเลย ตำให้แหลกๆสุดๆไปเลยนะคะ แล้วฉันก็พบว่าฉันมีพริกแห้งเหลืออยู่ ใส่ถั่วฝักยาว จากนั้นใส่ความหวาน เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ มันก็จะแซ่บแต่ว่า KhunTao งดน้ำตาลนะ เราก็ใช้เอ่อสเตเวียแทนหรือว่าหญ้าหวานนั่นเอง ใส่มะละกอลงไปจักน้อยนะคะ โอ้ยสีแซ่บเนาะดูหน้าคนตำส้มตำเด้ง KhunTao นี่พูดอีสานคักๆแน่ๆไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่บ้านพูดโคราชหน่อยๆ ลาวชัยภูมิ ไทยเด้ง ลาวเด้ง อันนี้ที่ใส่ไปก็คือน้ำมะขามผสมน้ำเปล่า น้ำต้ม จากนั้นนะคะ นี่ขอแนะนำสำหรับคนอยู่ต่างแดนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปลาร้าไหก็ใช้ยี่ห้อนี้โลดแม่เหรียญแม่เหรียญแซ่บหลายมีฮาลาลด้วยนะจ๊ะเนี่ยฮาลาลฮาลาลสำหรับคนมุสลิมกินได้จ้ะ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลย เออไอน้ำมะขามเนี่ยที่ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยเพราะว่าเพิ่มปริมาณน้ำไง อย่างเวลาร้านตำส้มตำอ่ะเขาก็จะผสมน้ำนะบีบมะนาวจ้ะ แล้วแต่นะใครชอบรสชาติแบบไหนก็ตามตามใจเลย เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยจะชอบเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆนะคะ บางคนถ้าชอบแบบรสชาติอีสานแท้เนี่ยเนาะมันก็จะออกเค็มอย่างเดียวเนาะก็ไม่ต้องใส่แบบน้ำตาลเยอะแล้วก็ไม่ต้องใส่มะนาวด้วยซ้ำใส่นิดนึงให้มันแบบพอมีรสมีชาติแต่ไม่ออกเปรี้ยวนะคะ แต่ของเราก็จะชอบแบบรสชาติแบบนี้นะเอาใส่ใส่เปลือกลงไปด้วย เพื่อความสีสันเพื่อความแซ่บล้างแล้วนะ โอ้สีไม่ลาวพอฉันชอบสีแบบเข้มๆนะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอดูตอนที่เสร็จแล้วนะ โอ้ยลืมเขย่า เฮ้ย หงุดหงิดเด้อหุ่นห่วยเด้อ น้ำลายแตก เอ้ยอร่อย แต่ว่าฉันต้องการความเปรี้ยวมากกว่านี้ แซ่บแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด ถูกใจหลาย นี่ลูกก็จะกินด้วยนะ อ่ะใส่หมดรสเนี่ยที่เหลือเนี่ยมะละกอนี่ก็ไม่ค่อยกรอบนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นมานานแล้วมันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งไง แล้วเราก็แช่ตู้เย็นมานานมากประมาณสัปดาห์ได้ แต่เราก็ไม่ทิ้งค่ะ อยู่ต่างแดน everything มีค่านะคะ Amazing อ่ะดูสีส้มตำของ KhunTao ก่อนนะนี่ฉันไม่ได้ตั๋วนะคะ มันแซ่บจริงๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเทใส่จานกันนะคะ ไผ่ง่วงยู่มาตำส้มตำกินกันเด้อจ้ะ เฮ้ย นี่ก็คือ after นะคะ ถ้าเลียได้เลียแล้วจ้ะ